ก่อนจะเริ่มคลิปเดี๋ยวเรามาดูผู้โชคดีที่ได้ Secret ก่อนดีกว่านี่เลย ซึ่งถ้าใครอยากได้ Secret แบบนี้ก็ให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกับพิมพ์ชื่อใน Roblox ของคุณมาได้เลย โอเคมาครับเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยดีกว่า อุ้ยชั้น2เหมือนจะมีตัวดีนะคุณดู อ๋อตัวนี้ตัวใหม่ใช่ไหมโอ้โหให้เงิน 6M เลยท่านผู้ชมโอ้เกินไป
Burrito bandito.
พี่ชาย
Burrito bandito.
อุ้ยเชี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกกูได้ด้วยไงอ๋อเฮ้ยวัตเตอร์เดี๋ยวแล้วกูวับได้ไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าไม่ใช่ละอย่านะอย่านะโอ้เขาเป็นเพื่อนเราอ่ะโอเคสวยงามสวยงามเขาเป็นเพื่อนเรานี่ thank you หลายๆ thank you หลายๆแต่ยังไงก็ตามวางก่อนวางก่อนนี่โอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่คิดว่าจะได้นะเมื่อกี้ <laughs> คิดว่าจะโดนตีไปแล้วเอาตัวอะไรดีไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าเอาตัวด้านบนก็ได้คุณดูตัวด้านบนก็ได้
Oregini Bull.
โอ้ไม่โอ้เราได้ด้วยไงโอ้ยตรงจังหวะเป๊ะเลยตัวนี้ให้เงินอยู่ที่ 4.1M โอ้ยก็ถือว่าไม่ได้แย่นะเอาเป็นเซิร์ฟไหนดีไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าเซิร์ฟนี้ดีกว่านะเซิร์ฟนี้ดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วนี่พี่แกคิดจะไม่ล็อกบ้านเลยเหรอถ้าพี่แกไม่ล็อกบ้านอย่างนี้งั้นก็ขอสักหน่อยละกัน
Berrito burrito. Los tralaleritos.
อุ้ย Secret พี่แกก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยงั้นเอาเป็นว่าเอาไปให้หมดเลยดีกว่า
Giacorilla.
ตัวนี้ให้เงินอยู่ที่ 4.5M อู้ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ
Tungkini Spiderini. Dul dul dul. La Strala Leritas. La vacca Saturno Saturnita. La Carker Car Combinazione.
ตัวนี้เราเอามาดีไหมเอามาก็ได้เอามาก็ได้
Trippi troppi troppo. La vacca Saturno Saturnita.
น่าจะหมดแล้วไหม Secret น่าจะหมดแล้วนะโอเคไปไปไปนี่โอ้โหเซิร์ฟเดียวนี่คือแบบได้ Secret เต็มบ้านเลยท่านผู้ชมบอกเลยว่าเต็มชั้นแรกอะผมดูทรงแล้วเต็มชั้นแรกแน่เลยมาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองขโมยในเซิร์ฟของ scammer ดีกว่ากะว่าเข้าเซิร์ฟไปนี่คือแบบจะเจอเจ้าของบ้านยืนนิ่งเลยอะแบบยืนเหม่อเลยถ้าเจอแบบนั้นนี่คือแบบจะดีมาก โอ้มี ขอนะขอนะตัวนี้
Black Hole Goat.
โอ้แล้วเจ้าของเซิร์ฟวีนี่คือแบบยืนนิ่งเลยแบบยืนนิ่งเลยอ่ะไม่แน่ใจว่าอยู่หน้าจอหรือเปล่านะหรือไปทำอะไรอยู่
Cappuccino Clamino.
เอ้ยมีคนเข้ามาเจ้าของเซิร์ฟวีหรือเปล่าไม่รู้อ่ะแต่ขอก่อนแล้วกันพวกนี้ โอ้เรียบร้อยโอ้โหเกมดีจัดเลยไม่เป็นไรท่านผู้ชมอย่างน้อยพี่แกก็ยังไม่เข้ามานะถ้ายังไม่เข้ามาแบบนี้ก็ขโมยได้ต่อเรื่อยๆเลย
Los Tortus. La cucaracha.
เอ้ยมันจะเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วกูก็ออกเลยกูไม่อยู่แล้วกูบิดหนีเลยรู้สึกดีจริงๆขโมยของสแกมเมอร์ได้
Skull, skull, skull.
อุ้ยตัวนี้ติดยิงอย่างซะด้วยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
Skull, skull.
เป็นว่าช่างหัวมันเลยกันระหว่างที่พี่แกกำลังแย่งกันอยู่เดี๋ยวเราขโมยตัวนี้ต่อเลยจังหวะชุลมุนแบบนี้แหละผมชอบ
Skull, skull, skull. Skull, skull, skull. Skull, skull, skull.
โอเคสวยงามแล้วผมได้ ด้วยไง
Skull, skull, skull.
โอ้โหจังหวะนี้แหละผมชอบมากเลย
Skull, skull, skull. Los Tortus.
เดี๋ยวเรามาแอบอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมเผื่อว่าจะไม่มีใครเห็น ว่าเต๋อเดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันโดดขึ้นได้แล้วนะแต่มันก็ตกโอ้โหอย่างชอบเกมเลย เออดีนะเนี่ยที่ไม่มีใครตาม ดีละดีละ นี่โดนไปก่อนเลยเจ้าของบ้าน
Los Tortus.
แล้วก็เรียบร้อยไม่ได้แดกกูหรอก
Giacorilla.
แล้วนี่คือแบบพี่แกยังไม่เข้าเซิร์ฟเลยนะยังยืนนิ่งอยู่เลย
Pumpkini Spiderini. La vacca Saturno Saturnita.
โอ้โหโดนละไม่เป็นไรท่านผู้ชมอย่างน้อยเราก็ได้ secret 2ตัวเลยนะ เอาบ้านเปิดบ้านเปิดงั้นก็ขอสักตัวหน่อยละกัน สวยงามหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
Pumpkini Spiderini.
อุ้ยเชียโอ้โห ออกได้ตรงเวลาพอดีเลย แล้วก็เรียบร้อยแจกแมวแจกแมว
La vacca Saturno Saturnita.
เออโอเค อันนี้โคตรง่ายเลยแบบง่ายเกินไปแล้วอ่ะ แข่งไปก่อนเลยแข่งไปก่อนเลยเจ้าของบ้าน
Las Tralaleritas.
เรียบร้อยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ อ่ะแล้วทำไมพี่แกยืนนิ่ง งั้นก็ขอสักตัวหน่อยละกัน
Zombie Tralala.
โอเค
Tricolino.
อุ้ยเชี่ยโอ้โห อีกแล้ว เออโอเคอันนี้ค่อยดีขึ้นหน่อย เรียบร้อยพี่แกขัดขวางอย่างนี้ก็เสร็จโจรเลยทำอะไรไม่ได้หรอก
Girafa. Trippi troppi troppa trippa.
สวยงามหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ และนี่คือ secret ที่ผมขโมยมาได้ในวันนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะท่านผู้ชมไม่ได้แย่ไม่ได้แย่และสำหรับใครที่อยากได้ secret พวกนี้ก็ให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe พร้อมกับพิมพ์ชื่อในเรื่องบอกของคุณมาได้เลยแต่ว่าตัวรถนี้ยังไม่แจกนะยังไม่แจกยังไม่แจกเก็บไว้เรา10,000 sub ก่อน